อินฟูเขมรผู้เคยโอหัง นะครับ เคยต่อว่าเคยดูถูกประเทศไทย วันนี้ท่าทีเปลี่ยนไป การพูด การทำคอนเทนต์ดูแตกต่างออกไปนะครับทุกคน เขา พูดถึงการเปิดด่าน นะครับ เหมือนกับว่าต้องการให้เปิดด่าน แต่ไม่กล้าสื่อสารตรงๆนะครับ ก็เลยกะใช้หลักจิตวิทยาในการมาสื่อสาร นะครับ เพื่อหวังว่าให้คนไทยนั้นเข้าใจแล้วก็ ใจอ่อนนะครับ การพูดของเขาสื่อสารยังไงนั้น ลองไปฟังดูก่อนครับผม
ฝากถึงคนที่สนับสนุนให้ปิดชายแดนนะครับ ผมว่าคนคิดยังไม่รอบคอบ ไม่รอบคอบยังไงตามผมมา ทุกวันนี้ คุณเป็นแม่ค้า ผมเป็นลูกค้าจู่ๆคุณเลิกขายของให้ผม ถามว่า เจ้าอื่นมีไหมครับ พี่จีนเขา ตอนนี้ของจีนมีเยอะแยะ ที่บ้านคนมีเยอะกว่าบ้านผมอีก อย่าบอกนะครับว่าไม่มี ผมรู้ เพราะว่าผมเป็นเงาติดตัวคุณ ฉะนั้น คิดใหม่นะครับ
นี่ครับทุกคน มีการใช้คำพูดตบท้ายว่าคิดผิดคิดใหม่ด้วยแม่ กะจะใช้หลักจิตวิทยาในการสื่อสาร นะครับ เพื่อให้คนไทยนั้นหลงประเด็นแล้วก็คิดว่าตายแล้ว พวกเราเสียผลประโยชน์มากมายนะครับ แล้วก็ ให้คนไทยลืมคำนึงถึงเรื่องของชาติแผ่นดินนะ ให้คนไทยนี่ช่วยปากท้องคนเขมรว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่กล้าสื่อสารตรงๆว่าตัวเองนั้นไม่รอดแล้วไปไม่ไหวแล้ว เพราะเขาเคยทำมาค้าขายกับประเทศไทย เขาเข้าออกเป็นว่าเล่น นะครับ สินค้าไทยคือสินค้าที่ พยุงชีวิตและครอบครัวของเขา นะครับทุกคน เขาค้าขายอยู่กับประเทศไทยมายาวนาน สินค้าที่เขาสามารถที่จะเอาไปขายจำหน่ายในเขมรนั้น มีแต่สินค้าไทย ไม่ใช่สินค้าเวียดนามและจีน นะ วันนี้ก็เลยจะใช้หลักนี้ว่าเผื่อคนไทยฟังเขาแล้วก็ เสียดาย เงิน ที่จะต้องได้นะฮะ แล้วต้องมาปิดต้องมาเสียทิ้งอย่างเงี้ย เขาคงใช้ความคิดหลักคิดแบบนี้ แต่คนไทยเขามีคำตอบอยู่แล้วว่า เขานั้นคิดถูกแล้ว ที่ปิดด่าน ที่สุดแล้ว เราได้เห็นอะไร ได้เห็นการออกมาดิ้นของคนเขมรไม่ว่าจะเป็นชาวนานะฮะ ชาวเกษตรกร พ่อค้าแม่ขายนะครับผม ตอนนี้ไอ้พวกออนไลน์ทั้งหลายก็เริ่มหงอยกันแล้วนะ ลองไปดูนะครับ ก็เหลือแต่พวกอินฟูแบบปากดีอ่ะ พวกนั้นก็ยัง เห่าอยู่นะฮะแต่ก็บางคนก็ช่องปิวแล้วก็มีนะครับ คนเนี้ยเขาก็น่าจะเห็นนะทุกคนน่าจะเห็นถึงความเสียเปรียบตอนนี้มากๆเห็นถึงความ ลำบากที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาและก็คนเขมร เขาก็เลยใช้การพูดแบบนี้เมื่อก่อนเขาเคยโอหังเคยแบบโอ้โหท้าทายเหมือนกับไอ้บอยแหละ นะครับ แต่วันเนี้ย มันชัดเจนมากยิ่งวันเวลาผ่านไป อะไรๆก็กระจ่างแจ้งขึ้นว่า เขมรนั้นที่เดือดร้อนไม่ใช่ไทย และคนที่เดือดร้อนก็ไอ้คนที่เห่าห้องๆนี่แหละฮะ ไอ้ชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องอะไรนี่แหละ นะครับออกมาเห่าตามกระแส ก็เดือดร้อนหนัก นะครับสารพัดสารเพที่มันจะเกิดขึ้น เมื่อก่อนแค่คุณนึกอยากได้อะไรเนี่ยเหมือนประเทศไทยเขาเนรมิตให้เรียบร้อยนะ เขาเสกให้เรียบร้อยแล้วข้ามมาปุ๊บเจอทุกอย่างที่คุณต้องการและเอาข้ามกลับไปขายได้ทันใด หรือบางคนไม่อยากขายอยากซื้อสินค้าดีมีคุณภาพ ข้ามมาฝั่งไทย ราคาถูกกว่าด้วย ซื้อเอาเท่าที่อยากใช้อยากกิน ก็มีให้แล้ว คุณจะข้ามมาด่านไหนมีหมด สินค้าไทยอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วก็ของประเทศไทยนี่ครับ คุณก็ได้สินค้าคุณภาพและก็ราคาถูกที่สำคัญนะ ถูกใจคุณแน่ๆเพราะคุณอยู่กับสินค้านี้มาตั้งแต่ทั้งชีวิตของคุณอ่ะอยู่ๆเขาไม่ขายคุณ มันจะลงแดงเอานะสิใช่ไหมล่ะ อันนี้คือความจริงจริงๆแล้วเนี่ย คนเขมรส่วนมาก มีผล ในการแสดงออกเนี่ยมีผลมากๆ ต่อการตัดสินใจของคนไทยบอกตรงเลยนะ มีผลที่สุดไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอินฟูตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าคนที่มีกล้องคนมีโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ย มีผลมากๆการแสดงออกที่มันย่ำแย่มาก ทัศนคติที่เป็นลบมากๆเนี้ยคนไทยเขาเลยไม่รับ ถ้าลองรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักยอมรับความจริง นะ ใช้เวลาหน่อย พิสูจน์ตัวเอง เชื่อว่าวันข้างหน้าคนไทยเขาอาจจะพิจารณา นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ไม่มีทางเลย กำลังจะปิดตายใจคนไทยนะ การที่พยายามมาพูดไม่ยอมรับความจริงแล้วก็แถอย่างพวกไอ้บอยเนี่ย คนไทยจะปิดสนิทเลยจะเปิดไม่ได้เลย นะครับ แล้วยังไม่พออีก ยังมีตะปูดอกใหญ่อย่าง ฮุนเซนอีก สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าคนเขมรพูดดีหน่อย จะมีโพสต์หนึ่งที่แบบแรงๆใส่ประเทศไทยเลยนะครับอย่างเช่นการที่พูดว่าไม่เคยลดตัวลง มาคุยกับการเปิดด่านกับประเทศไทย คำนี้ อย่าว่าแต่คนไทยฟังเลย เพื่อนของคนไทยฟังก็โกรธครับ คุณสูงส่งมาจากไหนลดตัวลงประเทศไทยต้องพึ่งพาคุณหรืออย่างไร นะครับ แล้วอย่างนี้เขาอยากเปิดอ่ะ เพื่ออะไร ให้คนอื่นมา ย่ำศักดิ์ศรีตัวเองทั้งๆตัวเองอยู่เหนือคนอื่นนี่นะ ต้องลดตัวลงให้เขา เพราะฉะนั้นคนไทยก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ตรงจุดนั้นฮะ แล้วหนำซ้ำไอ้พวกอินฟูตัวเล็กตัวน้อยนี่ก็โอเฮากันยกใหญ่กัดแทะอยู่ทุกวัน ใครเขาจะไปยอมเปิดให้ล่ะ ถ้าสมมุตินะ คนเขมรทั้งหมดเนี่ย เห็นถึงความเดือดร้อนแล้ว เห็นซะแต่ตอนนี้ที่ยังไม่สายมากสมมุตินะ ออกมายอมรับความจริงเรียกร้องไปยังรัฐบาลเขมร เสียง ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งจะดัง วันเวลา ต่อไปมันอาจจะมีได้รับการพิจารณา แต่ถ้าเกิด ไม่ทำอะไรเลยก็เห่าไปอย่างนี้ก็เห็นแล้วเดือดร้อนก็ ที่สุดก็ทำอะไรลักลอบเข้าเมืองไทยใช่ไหมล่ะ ลักลอบมาซื้อของ แล้วก็ลักลอบเอาไปขาย ก็ทำกันได้อยู่อย่างเงี้ยแค่เนี้ย ไม่เอาที่ไทยไปเอาที่ลาวแพงใช่ไหมครับเนี่ยพอลาวเขาซื้อจากไทยเขาก็ต้องบวกราคา นะครับ ก็จะทำกันวนลูปอย่างเงี้ยชีวิต แต่มันจะไม่ขยายตัวไง ในเรื่องของการค้าขายเศรษฐกิจเนี่ย มันก็จะ drop ลง drop ลง ทีนี้เป็นไงทุกคนก็จากเป็นพ่อค้าใช่ไหม วันหนึ่งก็อาจจะต้องกลับไปเป็นแรงงานแอบลักลอบเข้ามาไทยนะ นี่ต่างหากเลย ที่มันสะท้อน ตอนนี้มันเด่นชัดมากไหมว่าใครกันแน่ที่เดือดร้อนที่พากันแบบพูดขี้โม้ขึ้นมาเนี่ย แล้วเห็นภาพหรือยังว่าใครที่เดือดร้อน ใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรคของจริง นะ เคยมีไหมชาวนาไทยไปเกาะโอ้ยขอให้คนเขมรมาซื้อข้าวร้องไห้เคยมีไม่มีเคยมีคนปลูกมันสำปะหลังคนไทยไหมโอ้ขอร้องเปิดด่านอย่าขายของเขมรไม่มี นะครับ ไม่มีแต่ฝั่งเขมรนี่มีทุกวันครับโดยเฉพาะข้าวกับมันสำปะหลัง ข้าวนี่หนักเลย ออกมากราบวิงวอนก็แล้วอะไรก็แล้ว นะ ทุกอย่างเกิดขึ้นหมดในเขมร เห็นภาพจากเขมรทั้งนั้นตรงนี้ นี่คือความจริงครับ นี่คือความจริงที่มันปรากฏแล้ว นะจะยอมรับไม่ยอมรับกันแล้วแต่คุณเถอะนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไร ใจเขาจริงๆแล้ว ปิด100 ปีจริงๆแหละคือทำกำแพงได้รวดเดียวเขาอยากจะทำเลยอันนี้คือประเทศไทยคือคนไทยนะ คือเขาไม่ได้เป็นคนใจร้ายนะแต่ถ้าเกิดใครใจร้ายกับเขาก็ จะรู้ซึ้งนะครับเวลาคนไทยใจร้ายกลับโอเคครับทุกคนก็ฝากไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม